ลุงพลไปบวช จริงหรือเปล่า ก็แหล่งข่าวกล่าวมาว่าเขาจะไปบวช ก็ดีนะครับ ลุงพลกับผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเนี่ยเขาจะไปบวชก็ดีเขาเป็นเรื่องของเขา นะจะไปเสือกอะไรกับเขาใครใครเขาอยากจะบวชก็บวชไปเราก็ไม่ต้องไปเสือกอะไรกับเขา นะก็บวชก็ดีแล้วครับ ข่าวลือที่ว่าทำหนังสือเดินทางจะหลบจะหนีมันก็ได้หายไปเพราะว่าไปบวชพอไปบวชก็ต้องอยู่วัด นะบางคนก็ไปไปเหน็บแนมอีกพอบวชเสร็จก็ไปรับบริจาค หรือเปล่านี่ก็นี่ก็มีคนไปเหน็บแนมนะบอกว่าเนี่ยพอไปบวชเสร็จก็รับบริจาคพอรับบริจาคก็ไม่ต้องโดนตรวจสอบภาษีเพราะว่าเป็นพระเป็นเจ้ามีคนเอาเงินมาบริจาคไม่ต้องเสียภาษีนะมีคนก็มองได้นะคนมีทั้งคนชอบไม่ชอบว่ากันไป นะครับนะแล้วก็พวกยูทูบเบอร์นายชัยพลเนี่ย นะที่มาเรียกผมไอ้ห้อยไอ้โหนนะระวังนะ ระวังจะได้รับหมายศาลนะครับ นะถ้าอยากวิจารณ์ผมเอ่ยชื่อผมครับ ตรงไปตรงมาผมไม่ฟ้องแล้วครับบอกเลยครับทนายเดชาก็พูดเอ่ยนะครับ กล้าๆหน่อยไม่ใช่แบบไอ้หิงไอ้ห้อยนะเดี๋ยวไอ้คนเนี้ยเดี๋ยวจะโดนก่อน นะผมรู้ว่าคุณฟังอยู่เดี๋ยวคุณจะโดนผมฟ้องก่อน ผมไม่ชอบมาเหยียดหยามผมไอ้ไอ้ห้อยไอ้อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ชอบคุณเอ่ยชื่อผมไม่เลยวิจารณ์ผมได้เพราะว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะวิจารณ์ได้ผมไม่ฟ้องคุณหรอกถ้าคุณวิจารณ์วิจารณ์ไปตามปกติผมไม่ว่า นะเหมือนชัยพลเนี่ยผมก็วิจารณ์ทำไมจะวิจารณ์ไม่ได้เพราะว่าชัยพลก็ไม่ใช่พ่อผม ชัยพลก็คือบุคคลสาธารณะและเป็นจำเลย ในคดีเกี่ยวกับเรื่องฆ่าเด็กถึงแม้ศาลจะตัดสินแล้วว่าประมาททำให้เด็กตาย นะอืมนะครับ นะศาลจะตัดสินแล้วก็ก็ก็ต้องผูกมันผูกผูกมัดตามนั้นแต่มีสิทธิอุทธรณ์ฎีกา ไม่ใช่จะมาแถลงข่าวข่มขู่สื่อมวลชนคนนั้นคนนี้ไม่มีใครก็กลัวหรอกใหญ่มาจากไหนนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นชัยพลเนี่ยรู้สึกวันพุธพฤหัสเนี่ยผมจะได้รับเชิญจากสถานีโทรทัศน์ก็ไปวิเคราะห์เรื่องชัยพลต่อผมไม่ได้เคยเกรงกลัวเลย นะนะครับไม่ได้เคยเกรงกลัวเลยนะครับเพราะว่าวิจารณ์ไปตามตัวบทกฎหมายวิจารณ์ไปตามคำพิพากษาที่เขาเขาแจกออกมา ศาลก็แจกสื่อมวลชนแจกประชาชนนะเพราะฉะนั้นจะมาข่มขู่ผมเนี่ยเดี๋ยวก็จะโดนสวนไปก่อน นะแล้วก็ไอ้พวกยูทูบเบอร์ ที่เชียร์ลุงพลน่ะไอ้ที่เรียกผมไอ้ห้อยไอ้โหนน่ะเตรียมรับหมายศาล นะเดี๋ยวให้ดูนะ แล้วผมฟ้องแล้วผมก็จะไม่ยอมความก็เหมือนกับพี่เรวัชกับพี่แต้ม ตอนผมอยู่ที่ ที่ฝรั่งเศสนะที่ปารีสแล้วก็อยู่ที่ ลักเซมเบิร์กอยู่เนเธอร์แลนด์ก็คุยกับพี่แต้มตลอดพี่แต้มแกก็ไม่ยอมครับ ก็จัดเต็มที่คนพวกนี้มันไม่สำนึก นะครับนะบางคนก็บูชาจำเลยศาลตัดสินจำคุกมันยังบูชาอยู่ นะยังวิพากษ์วิจารณ์ไม่จบสิ้นนะแล้วมาเรียกผมไอ้ห้อยอ่ะเดี๋ยวจะโดนและอย่าร้องนะ นะนะ นะยูทูบเบอร์นะคุณคุณจะวิจารณ์ผมคุณเอ่ยชื่อไปเลยคุณก็กล้าอย่ากลัว ผมพูดถึงชัยพลผมผมเรียกชัยพลแต๋นเลย ผมไม่กลัวสองคนนี้ นะมันเป็นสิ่งที่สังคมต้องวิพากษ์วิจารณ์ใครจะไปยกย่องสองคนนี้ได้ไง นะศาลตัดสินจำคุกแล้วในชัยพลจำเลยที่หนึ่งยี่สิบปีจะไปยกย่องเขา บอกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์บ้าหรือเปล่า นะเราต้องบอกเขาเป็นจำเลยตามคำพิพากษาและศาลตัดสินจำคุกแล้วแต่มีสิทธิอุทธรณ์ฎีกาไอ้บริสุทธิ์นั่นคือตามรัฐธรรมนูญแต่ตามคำพิพากษาเนี่ยมีความผิดแล้ว นะเพียงแต่คดียังไม่ถึงที่สุดเราวิจารณ์ได้ศาลเอาเอกสารเอกสารแจกให้พี่น้องประชาชน นะครับนะ นะเพราะฉะนั้นเตือนไปยังยูทูบเบอร์ลุงพลนะครับไอ้ที่ประเภทเรียกผมไอ้ห้อยไอ้โหนน่ะรอหมายศาลได้เลยเดี๋ยวโดนนะ นะผมก็เหมือนพี่เรวัชเหมือนพี่แต้ม ทีมเดียวกันหมดหนุ่มกรรชัย หนุ่มกรรชัยพี่เรวัชพี่แต้มหมอปลา นะทีมเดียวกันหมด ไปทางเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ ถ้ายังเรียกผมไอ้ห้อยไอ้โหนนะเดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวนะคนก็รู้ทั่วไปหมายถึงผมอะนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนนะเตือนก่อนนะ นะถ้าจะวิจารณ์ทนายเดชาเอ่ยชื่อไปเลยครับผมไม่ฟ้องหรอก นะครับคุณเอ่ยชื่อไปเลยกล้าๆผมวิจารณ์ชัยพลผมบอกชัยพลเลยวิจารณ์ทนายสุรชัยธรรมรังสีผมก็วิจารณ์ผมบอกเลย เอ่ยชื่อเลยไม่ต้องกลัว มันไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาเที่ยวฟ้องร้องกันง่ายๆนะผมก็มีมือมีตีนเหมือนกัน จริงไหมครับพี่น้องนะมีมือมีตีน มีสติปัญญานะครับนะแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ความรู้กฎหมายก็พอมี นะไม่ใช่อยู่ดีๆจะเที่ยวฟ้องเฟิงนะ นะครับเดี๋ยวก็จะโดนนะ นะครับนะเตือนไหมนะไอ้พวกยูทูบเบอร์เชียร์ลุงพลน่ะ ไม่ต้องมาเรียกผมไอ้ห้อยโหนนะ เตือนเลยนะเดี๋ยวจะได้รับหมายศาลไปแก้ไขซะ อยากวิจารณ์บอกเลยทนายเดชากล้าอย่าขี้ขลาด ปากดีปากแจ๋วนะฮะ อย่าขี้ขลาดผมทีมทีมเดียวกับพี่เรวัชพี่แต้ม หมอปลา นะนะเพราะนั้นเรื่องชัยพลบอกไว้ก่อนนะนี่กลับจากต่างประเทศมาไม่กลัวเลยนะ แหมไหนจะฟ้องสื่อมวลชนนะเติบโตมาได้ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะดังเพราะสื่อ นะพุทธพิวันไทยรัฐช่องแปด นะเอ่อโหนกระแสเขาปั่นจนพวกคุณดัง พอดังเสร็จจะฟ้องครับ นะนะอยากจะให้ชัยพลกับนางแตนนึกถึงบุญคุณของสื่อมวลชนคุณจากเดิมไม่มีอะไรคนยากคนจนฝาบ้านไม่มีเลย นะครับแล้ววันนี้ให้นึกถึงบุญคุณของคุณพุทธพิวัน อมรินทร์ทีวีช่องแปดไทยรัฐช่องสามช่องเจ็ดช่องอะไรต่างเนี่ยเขาปั่นคุณจนมาขนาดนี้ก็ถึงวันนี้บอกจะฟ้องสื่อ นะการนำเสนอข่าวต้องตรงใจกูต้องเชียร์กูใครก็จะไปเชียร์คุณนะ ศาลตัดสินว่าคุณทำให้เด็กตายโดยการประมาทอ่ะ ไม่จะไปเชียร์คุณได้ไงสังคมจะบิดเบี้ยวกันตายห่าไปหมดแล้ว พี่แต้มพี่เรวัชก็เหมือนกัน นะบอกไอ้ยูทูบเบอร์นะ นะที่เรียกผมไอ้ห้อยไอ้โหนนะเตรียมรับหมายศาลนะ นะเดี๋ยวจะรู้นะ นะครับนะ ถ้าอยากจะวิจารณ์ทนายเดชาพูดไปเลยครับผมไม่ฟ้อง แต่อย่ามาเรียกไอ้ห้อยไอ้โหนเป็นเป็นการดูถูกเหยียดหยามนะคุณจะโดนหนักนะ นะ นะครับคู่กรณีผมเนี่ยที่มีเรื่องกับผมเนี่ยก็เรียกผมแบบนี้ก็โดนฟ้องก็มีคดีมีมูลอยู่แล้วนะครับที่ศาลอาญามีนบุรีนะครับนะเพราะฉะนั้น บอกเลยผมไม่ชอบทนายเดชาจัดรายการแบบนั้นแบบนี้ผมไม่ฟ้องครับ อย่ามาเรียกไอ้ห้อยไอ้โหน นะ ใช้คำอะไรที่เป็นดูถูกเหยียดหยามไม่เอาผมผมเรียกชัยพลผมไม่ได้เหยียดหยามอะไรผมก็บอกว่าคุณเป็นจำเลยศาลตัดสินว่าคุณทำให้เด็กตายด้วยวิธีการประมาท นะครับผมก็พูดเลยผมไม่เห็นต้องกลัวอะไรไม่ได้ไปเหยียดหยามอะไรไปเหยียบย่ำอะไร นะชัยพลอยู่กกอก นะผมอยู่กรุงเทพจะไปเหยียบไปย่ำอะไรมัน นะครับไม่มีแต่เตินอะไรก็ด่าผมยับเลยปากลงชักโครกอะไรต่างผมไม่สนใจหรอก นะคุณตายก็เพราะตัวคุณเองอะสังคมเขาประณามคุณก็เพราะอะไรเพราะการกระทำของคุณเองนะศาลตัดสินว่าคุณทำผิด เขาก็ประณามเนี่ยคุณพาเด็กไปตายอะศาลตัดสินแบบนั้นอะคุณดูคำพิพากษาเขาแจกอะนะ เออเอาตัวให้รอดอยากอุทธรณ์ฎีกาก็ไปเขียนเขียนอุทธรณ์เขียนฎีกาไม่ใช่มาเออมามาเขียนอุทธรณ์ฎีกาทางทีวีไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิไปออกรายการคุณเดินทางผิดหลงทาง คุณอยู่กับโซเชียลมานาน ยังยังสงสัยว่าชัยพลคุณหลงหลงโซเชียลว่าคุณคิดว่าเป็นเจ้าพ่อเหรอ นะคุณก็ดังอยู่ในกลุ่มของพวกไอ้ยูทูบเบอร์ของคุณไอ้สายลุงพลป้าแต๋นเนี่ย แต่คุณไม่เข้าใจ เออคุณไม่เข้าใจว่าสื่อหลัก หรือที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า mainstream เนี่ยอย่างสื่ออย่างโหนกระแสเนี่ยมีอิทธิพลเยอะ เปิดปากภาคภูมิถกไม่เถียงเนช่วงเนชั่นอะไรต่างๆเขามีอิทธิพลเขาคนละกลุ่มกับคุณเนี่ย คุณก็คิดว่าคุณจะมีอยู่แสนสองแสนสามแสนอะไรแล้วแต่แต่คุณคิดว่าโอ้โหคุณจะสั่ง ประชาชนตั้งหกเจ็ดสิบล้านคนได้ยังไง อย่าไปหลงตัวเองเชื่อผมมาชัยพล ถ้าฟังอยู่เนี่ยเชื่อพี่เด นะอย่าหลงตัวเอง คำพูดคำจาเนี่ยตายหาอะไรก็เพราะปากตัวเองนั่นแหละ นะเออไป พูดถึงพระ เนี่ยในลักษณะท้าทายบ้าง ตั้งคำถามว่าพระโกหกหรือไม่อะไรต่างๆนะคนก็กำลังเกลียดขนาดพระเจ้า ยังไปตั้งคำถามว่าพระโกหกหรือไม่อะไรใช้คำหยาบคายนะพูดจาท้าทายมึงเป็นใครจะมาร้องเรียนกูคนก็ถามว่าชัยพลมึงเป็นใครนะที่เที่ยวจะไปให้ทนายมาแถลงข่าวจะไปฟ้องคนนั้นคนนี้มึงใหญ่มาจากไหนนะ นะนะครับไม่มีใครเขากลัวมึงหรอกไล่พวกยูทูบเบอร์สายลุงพลนะเดี๋ยวเตรียมรับหมายศาล ถ้าจะวิจารณ์ทนายเดชา นะครับเอ่ยชื่อครับ นะอย่ากระจอกอย่าอีแอบไม่ต้องมาไอ้ห้อยไอ้โหนอะไรต่างๆนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะรับหมายศาลเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นะ นะครับแล้วใครนะไอ้สายลุงพลที่บอกจะฟ้องทนายเดชาเนี่ยฟ้องมาเลยพี่แต้บอกว่า เออพี่เด เออพี่แต้ก็ชอบเรียกผมว่าลูกพี่ลูกพี่ไอ้ชัยพลกับทนายมันบอกมันจะฟ้องลูกพี่นะ นะก็ให้มันฟ้องมาสินะครับนะนะคิดว่าผมกลัวอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย นะข่าวคำพิพากษามันก็เขียนชัดแล้วศาลไม่เชื่อคุณเพราะคุณโกหก นะจับพิรุธก็คือจับโกหกนะ พูดภาษาชาวบ้านนะจับพิรุธก็จับโกหก เออนะ นะครับเพราะนั้น นะบอกไปยังชัยพลและคณะ เอ่ยชื่อทนายเดชานะไม่ฟ้องแล้วก็ผมเป็นบุคคลสาธารณะ แต่อย่ามาเหยียดหยามไอ้ห้อยไอ้โหนไอ้เบี้ยวอะไรเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเองโดน นะผมจะไม่ปล่อยไว้ นะบอกมาเลยทนายเดชาผมไม่ชอบ นะจัดรายการเอียงไม่เข้าข้างลุงพล นะเอ่อนะอะไรอะไรเออผมไม่ว่า เข้าใจนะ จะว่าผมอะไรอะไรก็ว่าเอ่ยชื่อเลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของนายชัยพล นะกราบขอบพระคุณครับพี่น้องเข้ามากันหนาแน่นทุกแพลตฟอร์ม นะครับนะ